<coughs> เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม poke saga นะฮะ ก็ คลิปนี้เราถึงเลเวล 90 กันแล้วนะครับผม เป็นซีซั่น 2 ที่เปิดตัวได้ดีเลยนะฮะ 90 แล้วนะฮะ แต่ก็เขาน่าจะเปลี่ยน อะไรบ้างว่ามันไม่ได้ตัน 90 วันนี้เห็นมีคน อุ้ย เห็นมีคน เวลเพิ่มไปแล้วนะ เวล 92 93 อย่างเงี้ย โอเค <coughs> วันนี้กิจกรรมวันนี้ไม่มีอะไรมากนะ เป็นกิจกรรมเดิมๆนะ ไม่รู้ว่า มีกิจกรรมใช้พลังกายด้วย ก็ได้ของตามที่เห็นนะครับผม ผมก็คงไม่เอา ผมไม่ดองอะไรไปเลยนะ ผมจะเก็บเพชรไว้สุ่มไข่ให้ทุกคนดูนะครับผม ก็สำหรับคนที่รอคลิปสุ่มไข่นะก็ฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ เยอะๆนะครับผม และก็ ก่อนอื่นเลยฝากแชร์นะ ฝากแชร์นะครับผม ฝากแชร์คลิปนี้แล้วก็ฝากแชร์ทุกๆคลิปที่ผม ลงใหม่ในซีซั่น2นี้นะฮะ ฝากแชร์นะครับผมก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะ ในคลิปนี้เราจะมาไปแข่งไอ้นี่ดีกว่า ไอ้ ราชาสนามประลองครับผม เอ้ย ไม่ใช่ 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 ผิดแล้ว ผจญภัยอันตราย ผจญภัยอันตราย เอ้า กูก็อ่านตามนี้ มันไม่ใช่สักอันเลยเหรอ อ๋อ ขอโทษนะ <laughs> นี่ฮะ การแข่ง pokemon ครับผม วันนี้เราจะไป ตามหาชิปในนี้ ไม่รู้มันจะได้หรือเปล่า นี่ต้องการชิปอย่างด่วนนะ เพราะเก็บชิป อยู่เยอะเหมือนกันนะฮะ ตอนนี้ก็ โอเค ท้าทายใหม่แล้วกัน เพราะอันเก่านี่ล่วงไปแล้วครับผม โอเค แล้วเราจะเอาตัวอะไรไปลุยดีอะ ใส่ damage ไปแล้วกัน ทำความเสียหาย โอเค เราจะเอาเซเลบี้ตัวแรกไปนะครับผม แล้วก็ จะใส่เป็น เลคูซ่าไปแล้วกัน อีกตัวหนึ่งเอาอะไรดี ยืมเขามา อุ้ย มีแคลก้าด้วยอ่ะ อยากเล่นทีมน้ำจัง เฮ้ย อาเซอุท่าน้ำนี่หว่า เอาตัวอะไรไปดี นี่มียักษ์ด้วยอ่ะ ยักษ์พลัง 780,000 เนี่ย โอเค วันนี้เราจะเป็นโฮโอแล้วกันเนาะ โอเคมา วันนี้เราจะเป็นโฮโอ ยืมโฮโอหน่อย ตังค์ไม่พอไหมพอไหมเนี่ย ทองไม่พอ แล้วทำไมไม่ขึ้นซื้อล่ะ โอเค สักครู่ครับทองไม่พอครับผม <laughs> โคตรอนาจจิตอนาจใจทองไม่พอเนี่ย วันนี้เราจะเอาโฮโอไปลุยครับผม เอา เราก็เรียกไปเลยว่าทีมบินแล้วกันเนาะ 20 คูณหน่อยเถอะ ไม่คูณเลยเฮ้ย โอเค ดูซิว่าวันนี้เราจะไปได้ไกลแค่ไหน เพราะว่าคลิปซีกาที่แล้ว โอ้โห ไปไม่รอดครับผม ต้องหยุดกลางคันนะครับ เพราะว่า <laughs> เหมือนไม่ค่อยแรงกันแต่โฮโอนี่ รับประกันนะว่าแรงแน่นอนครับผม รับประกันว่าแรงครับผม โอเค ทีมบินเลย อุ้ย เดี๋ยวลืมใส่ตรา โอเค ไป อย่าให้พ่อผิดหวังนะลูก ผมคิดอยู่ว่าจะเอาเซเลอัสดี หรือว่าโฮโอดี หรือว่าจะเอาเดโอคิซิสดี อันนี้ช่วยแสดงความเห็นกันหน่อยนะครับว่าจะเอาตัวอะไรดี ระหว่างโฮโอเซเลอัสแล้วก็เดโอคิซิสนะครับ เพราะว่าเก็บชิป จะเอาเก็บชิป 2,000 แล้วก็แลกเลยครับผม เพราะว่าตอนนี้เดโอคิซิสนี่ 2,000 ชิปก็แลกได้แล้วฮะ หนูจะเปิด buff แรงหนา เดี๋ยวมันก็ตายแล้ว แล้วก็ตอนนี้ไอ้ด่านผจญภัยต่างๆครับผมถึงไอ้นี่แล้วนะ ไอ้ถึงเอนเต้แล้วแต่ยังผ่านไม่ได้ เพราะว่า อ้าว คือการเชื่อมต่อ ก็คือยังผ่านเพราะว่า ผ่านไอ้นี่ ไอ้แบ็คไวท์คิวเลมไม่ได้ครับผม คือแบบ มันแรงเกินอ่ะ โดนตีแบบ แล้วมัน skill หมู่ด้วยไง มันเป็น skill หมู่ แล้วมันตีทีแบบ โอ้โห ตายหมดแล้วผมใช้ไอ้นี่ไงเลกูซ่าไง ขนาดอาเซอุสยังไม่รอดอ่ะ คิดดูดิ แล้วมันตี skill หมู่ทุกตัว เข้าใจป่ะ แล้วแบบ <sighs> มันไม่รอดอ่ะ นี่ไงครับ พ่นไฟแม่งเลย คือ skill หมูมันไม่รอด คือมันแรงมากอ่ะ คือแบบ ไอ้เซคคอมนะ เซคคอมมันจะเป็นตัวปลดโล่ พอมันปลดโล่ปุ๊บนะ ไอ้อะไร ไอ้ตัวไว้อ่ะ มันจะตามทันทีเลย ไม่รู้ว่า skill อะไร เพราะผมไม่เคยใช้นะ แม่งจะปล่อยมันคล้ายๆรูปพายุหมุนอ่ะ โอ้โห หน้าแหกฮะ 3ตัวตายหมดเลยครับผม ก็ไม่รู้จะแก้ไง ก็คิดไว้อย่างเดียวก็คือต้องเพิ่มพลังให้เยอะครับผม เสียดาย ช่วงที่ไม่เล่นไม่ได้อัดเลยอะ ไม่ได้อัด ไม่ใช่ไม่อัดคลิปนะ ไม่ได้อัดคลิปด้วยแหละ ไม่ได้อัด stat pokemon เลย ระดับพลังโคตรต่ำ งั้นป่านนี้ไป3ล้านไปนานแล้วเนี่ย โอ้ เสียดาย เอาอย่าสะดุดสิครับ เปิดบัฟไปหนึ่งที นี่นะ โอ้ย สะดุด ก็ขอความเห็นอีกอย่างนะครับผม ก็คือระหว่างทีมบินกับทีมพลังจิต แล้วก็ทีมน้ำ จะทำทีมอะไรดี เพราะว่าถ้าพูดถึงทีมไฟก็คงจะยังไม่ได้ผม เพราะว่ายังไม่มีกราดอนเลยฮะ โห นกนี่มันก็มาร้องจังเลย ต่อ ดูซิวันนี้เราจะพาโฮโอไปไกลแค่ไหนครับผม จะถึงด่าน15หรือเปล่าไม่รู้ โฮโอนี่เรียกได้ว่าเป็น pokemon ที่โผล่มาตอนเดียวนะ น่าจะใช่มั้งตอนเดียว และจำไม่ได้แล้วว่าภาคไหน นี่นะ เอาสตรอเบอรี่มายังไม่ได้ใช้เลย สตรอเบอรี่สีม่วง สตรอเบอรี่หรือเบอร์รี่ไม่รู้ โอ้ โอ้โห นี่ต่อต้านขึ้นมาครับผม นี่แน่ ขนาดเลเวล 90 แล้วพลังยังไม่ถึง 3 ล้านเลย 2 ล้าน 5 ไม่ถึงนะครับผม ยังพูดถึง 3 ล้านเลย รู้สึกเสียดายที่แบบไม่ได้เอา DNA แบบตอนนั้นที่ได้ DNA มา คือเอาไปแลกเหมือนกันแหละ แต่เอาไปแลกแล้วไปอัด stat ตัวอื่นไง ไม่ได้เอาไปอัด stat ไอตัวหลัก 3 ตัว ก็เลยพลังแค่นี้ครับผม รู้สึก <sighs> เหนื่อยใจกับตัวเอง บ่นดูคลิปเลยว่าพลังน้อย พลังน้อย ก็ตอนนี้ก็เริ่มอัดแล้วนะ ตอนนี้เรกูซ่าน่าจะพลังประมาณ 740,000 750,000 แล้วล่ะ ก็ผมตั้งเป้าหมายไว้ประมาณเดือน2เดือนนะต้องให้ถึง 900,000 ให้ได้ เฮ้ย นกเยอะจัง ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างทำงานนะ เลยนั่งอัดคลิปแม่งเลย ไม่ทำในงาน เดี๋ยวคนดูน้อยใจ ก็คอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะ คอมเมนต์ ตอนนี้คนเมนต์ <laughs> หายเยอะมากเลย ไม่ค่อยมีคนเม้นต์เลยอะ รู้สึกเสียใจ เสียใจที่ตัวเองไม่ยอมลงคลิป แล้วก็ผมก็จะมีเรื่องจะขอบคุณคนดูทุกคนนะครับที่ทำให้ผม สามารถสร้างรายได้ได้จากการลงคลิปแค่นี้ครับผม เมื่อวานผมก็เพิ่งไปรับตังค์จากWestern Union มานะฮะ 7,000 บาท ทำมาตลอด 3-4 เดือน 7,000 บาท <laughs> ก็มันก็คุ้มแล้วแหละ เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจนะสำหรับคนทำ YouTube นะครับผม ก็ใครที่อยากจะทำสร้างรายได้นะ ด้วยการทำ YouTube ก็ มันก็อาจจะลำบากช่วงแรกๆนะครับ ถ้าแบบ คนดูมันน้อยครับผม มันก็ต้องสะสมให้จนกว่าตัวเองจะถึง10 เหรียญนะฮะ ต้องเก็บสะสม ก็มีหลายช่องนะที่ทำ คลิป อะไรอะ คลิปอะไรวะ สอนทำ YouTube ก็ลองไปดูกันนะผมว่าใครอยากทำ ก็ มันก็เป็นอะไรที่ดีนะฮะ ถ้าแบบมีเป็นเหมือนทำเป็นงานอดิเรกเสริมได้นะครับผม ระหว่างเรียนก็ทำได้นะ อันนี้ แต่มันอาจจะยุ่งยากนิดนึงสำหรับช่วงเริ่มแรกๆนะครับผม เพราะเราต้องทำทุกทางให้คนเข้ามาดูเยอะๆ ซึ่งก็เหนื่อยนะกว่าจะมาถึงจุดนี้ครับผม แล้วก็จุดนี้ก็คือ 5,000 ซับนะ เพราะว่าเมื่อไหร่จะถึง <sighs> เมื่อไหร่จะถึงหมื่นสักทีไม่รู้ ก็ รบกวนท่านผู้ชมอีกครั้งนึงฝากแชร์นะ ฝากแชร์ ฝากไลค์เยอะๆเลยนะครับผม ฝากแชร์ไปที่กลุ่มเพื่อนของ คนดูทุกคนนะครับผม ฝากหน่อยนะฮะ โอเค เดี๋ยวคราวนี้ ผมจะมา ลองนี่ก่อน โฮโอ ว่าจะตายไหม อันติ โอ้โห ไม่ตาย เพราะเราไม่ได้เปิดบัฟมัน หรือเปิดบัฟแล้วมันเพิ่มความแรงเปล่าไม่รู้ อันนี้ผมไม่แน่ใจ แต่นี่ก็ตายเกือบหมดแล้วล่ะ ไม่ต้องเปิด ไม่ต้องเปิดแล้ว <laughs> ตอนนี้ถึงด่านที่เท่าไหร่เนี่ย พูดซะเพลินเลย ก็ <coughs> ในอนาคตจะมีคลิปฮอนลงมาด้วยแหละ คลิปอาจจะมีคลิปฮอน คลิป PB คลิปเกมอื่นๆมาเยอะแยะ รออีกสักแป๊บหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวจะซื้อคอมแล้ว รออีกหน่อย รออีกหน่อย แล้วจะ stream ด้วย เดี๋ยวจะซื้อคอมมา stream คุยทุกคนดีกว่า ง่ายกว่า <coughs> ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว รออีกสักแป๊บ สักแป๊บเป็นเดือน <laughs> สักแป๊บเป็นเดือน โอ้ที่จริงก็อยากเอาเดียก้ามานะ แหม รู้สึกเสียดาย จะรอดไหมเนี่ยเจอเดียก้าเนี่ย เปิดโล่ไปก่อน เปิดบัฟ บัฟโฮโอ เอื้อบัฟอมตะ อุ้ย เอาเว้ยเอาเว้ย ก่อน โห ล้างบัฟเซเลบี้ก่อนเลยดีกว่า โฮโอ จิ้มไปหนึ่งทีนี่ไงล่วงไปดิ โอ้ยกดผิด ไม่อยากเปิดโล่อ้าวเปิดโล่แล้วโล่หายไปไหน นี่ไงอุ้ยไม่เข้าไอ้บ้า อ่ะเมื่อกี้เปิดโล่ใช่ปะเฮ้ยทุกคนเมื่อกี้ผมเปิดโล่ใช่ปะแล้วโล่ไปไหนวะ เออ แปลกแปลกเว้ยเกมนี้ นี่ถึงด่านที่ด่านที่9แล้วครับผมอุ้ย ปกติเป็นทีกาเมื่อ part ที่แล้วนะแม่ง ไปต่อแทบไม่รอดอะ แค่ด่าน7ด่าน8เนี่ยมั้ง part ที่แล้วอะในไอ้อะไรอะ ตัวอะไรวะทีกา ขนาดฟอร์ม100นะโหดีเอก็หายาก ของหาโคตรยากทำไมมันดูไม่ค่อยเก่งก็ไม่รู้นะ ผมคิดว่ายังไงเดียก้าก็แรงกว่า ไอ้ซีกาอยู่ดีอะ ผมมันเอามิวมาปลดโล่หรือเปล่า ไม่ครับ อติยังไม่ต้องใช้ ฉกไปทีนึง แม่งถ้าโจมตีของไอ้เลกูซ่าเนี่ยไม่รู้เป็นมังกรหรืองูนะฉกเลย <laughs> ไปยาวไปยาวไปครับผม ไม่รู้จะยาวได้แค่ไหนเพราะว่า อาจจะโปรแกรม อัด หลุดหรือ ความจำเต็มนะฮะ ก็คลิปที่แล้วตัด ตอนความจำเครื่องเต็มพอดี ก็ดูแล้วซีกาก็คงไปไม่รอดนะก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้เพราะว่าตั้งแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้เข้ามาเล่นเลยเพราะซีกาตายห่าไปแล้วครับผม เฮ้ยไอพวกนกนี่ไอห่า ขอลองอันติสักที อื้อ โอ้โห ไปเขี่ยมันงี้เนี่ย อื้อ อื้อ ไม่คิดเลยว่าต้องเปิดโล่ นี่ไงครับ ฟีดอะไรฟีดอะไร ผมลองไปพิมพ์ถามในกลุ่มดูนะว่า เดโอกิซิสเนี่ยมันโหดหรือเปล่าก็มีคนตอบบ้างว่าโหดบ้างคนก็ตอบว่า skill ไม่แรงบ้างอันนี้ก็ไม่รู้เพราะอะไรนะผม คือก็เลยสรุปก็เลยเชื่อใครไม่ได้เลยว่ามันแม่งโหดหรือไม่โหด ไป แต่ก็ชอบนะเนโอคิซิสเนี่ยเป็น pokemon ที่แปลกประหลาด ซึ่งเกิดจากอุกกาบาตหรือเปล่าก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วประวัติมัน รำคาญพวกนกจังเลย เราจะปลดโล่ก่อนนะฮะ ด้วยการใช้สตรอเบอรี่ แล้วเราก็จะ อันติ โอ้โห ค้างอีกแล้ว ช่วงนี้โทรศัพท์ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ล้างบัฟไปหนึ่งที ฆ่ามึงก่อนเลย ตัวปัญหา เอื้อ นี่ไง เซเลบี้ไปก่อน ฉก ฉก อื้อ มูเสียงฉกแม่งฟังดีๆก็เร้าใจนะ ยังปัก แบบเหมือนตบกระบาลเด็กเน้นๆนะบัก <laughs> เสียงฉกสะใจดี แล้วมีอีกอย่างจะบอกก็คือ เลกูซ่าเนี่ย ถ้าเอาจริงๆนะ ป่านนี้ พลังเหยียบล้านไปนานแล้วผม ถ้าถามว่าทำไมถึงพูดงี้ ทำไมถึงมือบอกงี้ ก็คือว่าผมไปกดรีนิสัยเลกูซ่าไง และผมลืม ย้าย stat ไปให้ตัวอื่นก่อน ผมรีไปเลย และทีนี้หายหมดเลยครับ ทุกอย่างแล้ว หายหมดเลยครับผม <laughs> ก็เลยแบบต้องมาปั้นใหม่ตอนนั้นบวก 20 แล้วมั้งไอ้อะไรอะ ไอ้บวกเลเวลอะไร การฝึกอะบวก 20 ไปแล้วอะบวก 20 กว่าไปแล้วอะ ค่าความสนิทก็ประมาณ 60 แล้วอะ โอ้ย นกมันเป็นเหี้ยเนี่ย เอื้อ ความจำจะเต็ม โอเค สุดท้ายแล้วกัน ขอซัดหน้าแม่งทีเถอะ เดี๋ยวมาเปิดโลกก่อน อย่าเพิ่งไปไหน รำคาญเสียงนกเหลือเกิน เอื้อ โอ้โห สงสัยจบแค่นี้แล้วครับผม มึง เฮ้ย กระจอกหน้า กระจอกหน้า โอ้โห โดนสายฟ้า <laughs> โดนสายฟ้าทีร่วงเลยครับผม โฮโอนี่แพ้สายฟ้าจริงๆนะฮะ <laughs> โอเค มาได้แค่นี้เองนะครับผม โอ้โห ผมทำได้ไม่ถึงตามฝันนะ ผมกะไว้ด่านสัก 13 14 นะ นี่ไปไม่ถึงฝันซะแล้ว โอ้โห คือไม่ใช่แล้ว ผมกากเองครับผม ไม่ต้องไปโทษ pokemon นะ ผมกากเองนะ ไม่ต้องไปโทษใคร ผมกากคนเดียว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปเท่านี้สำหรับโฮโอนะฮะ ก็ไม่ใช่โฮโอผมอยู่ดีอะชอบไปยืมของชาวบ้านชาวช่องเขามาโอเคฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมจะเป็นอะไรนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดไลค์เยอะๆนะแล้วก็ที่สำคัญนะคนดูอะขอคนดูจริงกดแชร์ให้เยอะครับผมกดแชร์ไปทางกลุ่มและทาง Facebook ของพวกท่านเยอะๆนะครับก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งก็ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ